สวัสดีครับพบกันในรายการ ชมรม ในในรายการสหวิทยาโหรานะครับสำหรับในรายการนี้ของเรา นะ ก็มาเหมือนเดิมนะครับติดต่อ สอบถาม ดูดวงกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลรายการเหมือนเดิม ติดต่อ นะ สอบถามดูดวงกันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ในรายการของเราในรอบนี้ นะ เข้ามากันได้นะครับกดแชร์กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ นะ มาครับ กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น นะครับและตามด้วยคำถามครับ นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะตามด้วยคำถามนะครับถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถาม เพียงเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ครับ นะ เข้ามากันได้ นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น นะ กดแชร์ออกไปแซ่ แชร์แล้วน้ำผึ้งค้าขายเป็นไปตามที่หวังไหม ก็มันไปได้ของมันเรื่อยๆครับมันไปได้ของมันเรื่อยๆก็ถือว่าดีนะไพ่ออกมาดีมีเมตตามหานิยมนะน้ำผึ้งนะ กดแชร์ออกไป นะกดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม กดออกไปเซ บอกว่าคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไง แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะถามกันเข้ามาได้ในรายการของเราในรอบนี้เท่านั้น นะดูที่คำว่าสดถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่ แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าไม่ได้อยู่ นะเพราะฉะนั้นถ้าจะถามเข้ามาก็ถามได้เฉพาะตอนนี้ บอกให้กดแชร์ออกไปไงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะแชร์แล้วชื่อเล่นแล้วก็คำถาม นะ ถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะกดแชร์ออกไป นะใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็มาติดต่อหลังไมค์กันได้ แชร์แล้วดีเพิ่งเลิกกับคุยกับพี่โอ๊ต โอ๊ตเขาอยากจะ อยากจะทักทายเราบ้างไหมคริ ไม่ครับนะสามวันนี้ นะไพ่มันบอกยังยังไม่อยากทักทายพูดตรงๆติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้มีค่าครูอย่างแน่นอนได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ตามนี้นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะ เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะผมอาจารย์ท๊อปรับผิดชอบดูแลรายการนะ เข้ามากันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น เร็ว บอกให้กดแชร์ออกให้คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไง นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะเอ่อใครที่บอกว่าด้านการเงินไม่ค่อยดี เหรียญเศรษฐีนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำติดต่อสอบถามได้ใช้คู่กับพระคาถาเงินล้านโดยตรง พระคาถาเงินล้านนี่ผมสวดอยู่ประจำนะ นะถ้าใครจะ สวดเนี่ยจะดีดีกับตัวนะเอาเป็นว่ามันดีอ่ะพระพระคาถาเงินล้านเนี่ยนะมี ถ้าสวดจนเป็นสมาธิจะดีดีมากๆ สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายวิริทิเยวิริโคนายังวิริหิงสาวิริทสี วิริทสาวิริทิยมทสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรนะ อ่ะฝันอยากรู้ว่าฝันสื่ออะไรดีหรือไม่ดีไพ่บอกฝันไปเรื่อยๆครับเหมือนเด็กครับผมนับใบปอสี่สิบนะฝันไม่ได้สื่ออะไรครับ มันแค่แบบฝันแบบเด็กๆอ่ะฝันไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ได้สื่ออะไรออกมาเลยแชร์แล้วกิฟทำยังไง จะให้ครอบครัวแฟนยอมรับเรา ทำยังไงใช่ไหมเดี๋ยวดูให้นะ ก็ คุณต้องเหมือนกับเข้าหาเขาแล้วมีของฝากเขาประจำอ่ะ ไพ่ใบนี้มันดีนะ เป็นไพ่ที่กล่าวถึงของขวัญของฝากนะ เหมือนนะคุณเข้าไปแล้วคุณต้องมีมิตรไมตรีกับเขา ถ้าอยากให้เขาเข้าหาเรามากๆเหรียญเศรษฐีครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เหรียญเนี่ย จะแบบใครพูดพูดพูดกับเราเนี่ยติดอกติดใจนะพุทธคุณนี่เลิศนะดีเลิศมากเรื่องการทำมาหากินหรือว่าเข้าหาผู้คนนะ แนะนำแล้วนะครับนะก็ถือว่าจบแล้ว นะคุณกิฟต์นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม นะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ในรายการของเราในรอบนี้ ถ้าอยากให้พ่อแม่แฟนชอบเราได้ชอบเราเนี่ยสวดมนต์ให้เขาสิครับนะ นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนภราศีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมาบูชังสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสิวเรจุมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะคือการสวดมนต์เนี่ยแล้วก็แผ่เมตตานึกถึงหน้าตาพวกเขาแล้วแผ่เมตตาออกไป และเขาจะดีกับเรา เมตตามหานิยม นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนภราศีสหัสสาม สุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวริจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะสวดอย่างเงี้ย นะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็อธิษฐานจิตไปถึงแฟนไปถึงพ่อแม่แฟนหรือญาติพี่น้องฝั่งเขา แล้ว อะไรที่มันเป็นทิฏฐิมานะมันจะค่อยๆคลายตัวลง นะนี่เป็นสูตรลับ นะ มาครับติดต่อสอบถามดูดวงกันได้หลังไมค์ ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมนะ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะติดต่อสอบถามดูดวงกันได้หลังไมค์มีค่าครูอย่างแน่นอน นะนอกเวลารายการเก็บค่าครูหมดครับเพราะถือว่าเป็นอาชีพ นะ เวลาผมแนะไปถ้าเชื่อผมอ่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคุณกิฟต์ ไปสวดมนต์มหาจักรพรรดิอ่ะ search หาดูในเน็ต นะแล้วจะเจอ นะกิฟต์ นะ เออ เอาละครับ ผมอาจารย์ท๊อปนะครับเดี๋ยวสักพักจะไปแล้ว นะ ก็ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวมาหลังไมค์ได้ตามนี้เลยนะเออ สวัสดีครับ